ซื้อเนื้อริ้วมาย่างกินครับพี่น้องนี่ย่างแซ่บๆโพงนมตัวลูก
แม่นหยังนี่ครับพ่อ พวงนม
แม่นหมดโพงไงนี่นะ คันมันนาลายมันละนานสุกกะย่างโพงนมสีนรักฟาร์มของแถวยำเลยกะมีเคยผิดหวังเห็นเขาว่ายากพี่น้องเอ้ย ปรุงเจียวเพครับพี่น้องเจียวเพขมๆไปก่อน
ภาษาแก้วติดน้ำนี่โอ้ยย่ำยำนี่
ได้ได้ยกไว้นำครับพี่น้อง
อื้อหือฉ่ำๆเนาะครับเนาะหนักกว่านะ
พี่น้องเลย
อาคือเป็นตาเสียบนะครับพ่อครับ
ย่างพง ไฟสะดุ้งไว้
หอม
ดังแขกดังแขกอยู่ครับ
กระสอน
พวงนมพวงนม
มีแต่มองไปแต่แสบมาเด้อครับพี่น้องย่างมาใหม่ๆมันมาฮ้อนๆนี่แหละ เกี่ยวพี่ของผมแซ่บๆ
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆเที่ยงเที่ยง ขั้นส้มอีกแล้วจ้ามื้อนี้ ผู้ใดอยากได้ส้มไปไว้อยู่ไว้กิน เดี๋ยวขายของก่อน <laughs> พิมพ์คำว่าสนใจในคลิปนี้เด้อจ้าพี่น้องที่เบิ่งทาง YouTube ให้โทรเด้อพี่น้องเด้อโทร ศูนย์หกห้า สี่เก้าศูนย์ สี่สองสามสองเด้อจ้าพี่น้อง
อ่าขอขอขอเบิ่งขอเบิ่งเนื้อเนื้อสมนะครับมันคันคันแบบเลย
นี่จ้ากำลังสิได้แล้ว คั่นเองกับมือเด้อจ้า ใส่เนื้อสดๆจากเขียงสีโนรักจ้า
อืมเบิ่งนะครับได้
เอาคำของมาตรุย
ใช่ใหญ่ ใส่ฝางเอสเลยใช่
นี่จ้ะเนื้อส้มของเราเป็นประมาณนี้เลยจ้าพี่น้อง คั่นแบบส่งไปให้พี่ให้น้องก็สิส้มพอดีกินละจ้ะคิดว่า
เอออีลากะ ถามยาแม็กเบิ้งว่ายาแม็กเอ็ดเผลอสั่น
<laughs> สวัสดีสวัสดีจ้า
ทูจ่าพี่น้องไหมละทูจ่าเร็ว
สวัสดีจ้า
กระจกปากนี่เฮ้ยโอ้ยทักทายพี่น้องก่อนเร็วคนเก่ง
<laughs> บ่แม่นมือต่อยถึกสมมื้อนั้นเอามากิน
โอ้ยมีแม่นแม่นอีหลีบ่ละบ่ม ลอยต้อยส้มมีไว้ดิเนาะนั่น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 เดี๋ยวเบิ่ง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 พี่น้องหั่นน่ะทูจ้าเร็วทูจ้าทูจ้าพี่น้องเด
<laughs> มื้อนี้เฮ็ดส้มมะลิต้องใส่เสื้อสีส้มครับผม
อ จ้านั่นแล้วเอ
เอ้ย
อทุจ้าทุจ้าทุจ้าคนเก่งนะ
จ้า
ลาหัวจักกี่เด้เนาะแน่ๆแน่ๆอย่าไปแย่ตาพี่น้อง
มะลิเริ่มกินข้าวเที่ยงแล้วครับ
วันนี้กินไข่ตุ๋นผักไข่กุ้งค่ะ
อืม
อ้ำ
อ๋อแม่ไส้เริ่มบดแบบหยาบๆขึ้นแน่แล้วตอนนี้
อันนี้มันเป็นไข่ตุ๋นค่ะ วันนี้ไม่ได้ใส่ค่ะ ไข่ตุ๋นใส่กุ้งสับแล้วก็ใส่ผักค่ะ
ครับ อ๋ออีหลาเฮ็ดหน้าจั่งซั้นล่ะลูก
เขายังบ่ชินกับแบบว่าอาหารบ่บ่ปั่นอะนะ อ่าเคี้ยวค่ะเคี้ยว เคี้ยวนะคะ เคี้ยวค่ะอ้ำค่อยๆเคี้ยวค่ะมึงเห็นนะ
<laughs> ผู้ใดตัดแม่ทรายตัดทรงผมหน้าม้าให้น้องมะลิครับ <laughs> เอาเอาเฮ็ดหน้าจั่งซั้นล่ะครับ
ค่อยๆเคี้ยวค่ะไม่เป็นไรไม่ติดไม่ติดคอค่ะไม่ต้องกลัวโอเค
อัน
เคี้ยวเคี้ยวลอยลอยเล
ยำยำมะลิยำเออ
ย
นี่ล่ะพี่น้องครับผม ส้มงัวกับห่อประมาณส่ำนี่ล่ะครับผม ห้าห่อร้อยห้าสิบบาทครับ ผู้ใดอยากได้ก็ทักเข้ามาได้ได้เลยเด้อครับเด้อ เฮ็ดมาประกอบกันเป็นถุงก็เป็นแบบแบบนี้ครับผมนี่ครับ ชุดละ ชุดละห้าห่อราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมนี่งามๆครับ นี่ครับเฮียสัมพันธ์ว่าเป็นผู้
บ่ให้เซลเก่าน่ะโฆษณา
แพ็คให้ครับ <laughs> อ๋อเฮียสัมพันธ์เป็นเซลล์เก่า เซลล์เซลล์ขายไม้ถูพื้นแม่นบ่ครับ
แม่น
<laughs> นี่แหละครับไปสมาชิกแก๊ง
ครับ
ที่ต่างแดนบ่
แต่ก่อนพ่อน้อยไปขายไม้ถูกับไปกับยายสัมพันธ์กับไอ้ม่นครับผม
แม่น เดี๋ยวนี้เปลี่ยนอาชีพแล้ว
ครับผม
ขายส้มนำพ่อน้อยแล้ว
<laughs> เที่ยงนี้บรรยากาศสีอึมครึมครับ คือจั่งฝนสิตกล่ะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ป๊าดพ่อครับ
นี่คนเลยเก๋อบ่
มันหยังคือกองอะญะหลายคักหลายคัก
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้พอดีไปเอาเนื้อมาเอ็ดเนื้อแดดเดียวเอ็ดส้มเนี่ยครับส้มเนื้อนี่แหละครับส้มงูนี่แหละ ก็เลยซื้อเนื้อริ้วมาย่างกินครับพี่น้องนี่ย่างสู่พี่น้อง พนักงานที่เพิ่นมาเอ็ดส้มงูซอยล่ะครับนี่ ย่างแซ่บๆเนื้อริ้วทั้งหมดส่วนนี้
เนื้อจั่งซี้กิโลละร้อยยี่สิบ
แต่ว่า <coughs> อันนี้เจ้าของเขียงสีโนรักฟาร์มเพิ่นเธอมาครับพี่น้องนี่
แม่นหยังนี่ครับพ่อครับ
โพงนมตะลุนี่
โอ้ พวงนม
แม่นหมดโพงใหญ่นี่ล่ะ
ป๊าด
ก็เลยว่าละ ย่างเนื้อริ้วหลักละละปาดเอาส่วนนี้ย่างเป็นบางส่วน
ครับ
ผสมประสานเดี๋ยวไปครับพี่น้องถ้ามาแซ่บๆเดี๋ยวแล้วครับพี่น้องเพิ่นน่ะพี่เพิ่นก็เฮอมาบักเหงา เข่งสีโนรับสีโนรักฟาร์มครับพี่น้อง เพอ่อนสำเร็จนี่โหดีคมแซ่บอันนี้บีครับบีพกครับ แต่บีมีใหญ่ปะเลยครับนี่ แต่อันนี้ลำ เอาไปเอ็ดซุปซะก่อนส่วนนี้แหละครับ เอ็ดเจียวขมกินกับยางมันนี่แหละครับเนี่ย มามาซอยซะก่อนบาดนี่
เขาเอิ้นว่าเนื้อริ้วเนาะครับ
แม่นเนื้อริ้วเนื้อดูคางมันนะลูก
อ๋อ
คำมันหนาลายมันละนานสุกกะสีแห้งๆออกจังหน่อยซะละ <coughs> อาศัยว่าย่างสุกไวได้กินไว พี่น้องก็คืออย่างละหิวข้าวละสนะเพลงละ
อันนี้กิโลละจักบาทนี่ครับพ่อครับ
โลละสองร้อยยี่สิบบ่ลูก
อันใดคันโลละร้อยยี่สิบกันครับพ่อ
เนื้อพวกเนื้อเศษเนื้อต้มตะลูก
อ๋อ
เมื่อนี้ก็ซื้อมาให้อินเพิ่นอยู่แล้วก็อันซื้อมาให้น้องแสงเนี่ย เป็นเนื้อเศษงามงามได้เนื้อเศษเพิ่นก็ได้โลละร้อยยี่สิบบาท มันยาวโพดต้องตัดซะก่อนเนาะ
คือเป็นตาย่างแซ่บแท้เนาะครับเนาะ
ก็
มีมันแทรกจั่งซี้ครับ
ว่ามัน ว่ามันสุดยอดแล้วแต่เก่าเนื้อริ้วนี่ว่ามันไม่เคยผิดหวัง อันนี้ต้องการเยี่ยมสุกไวครับก็เลยแหกให้มันสีน้อยๆจังหน่อย
โอ้ย
เวลามันสุกนี่มองแถบขาวๆมันแซ่บเด้อพี่น้องเอ็ดมันพลอยครับยำปอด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 มา
มันบ่แม่นเอ็นเหนียวที่แบบยำบ่ขาด
แมน มีแต่มองเป็นตะเสียบทั้งนั้น
โอ้ยแหม
ยาวขวด
เนี่ยงามๆอีหลีครับ
ยังพลิกง่าย เอามาแทงรถนี่มันมีใหญ่ไปเลย
เขาไม่ยอมเขาทั้งกินทั้งร้องไห้
อ๋อต้องมาปั่นให้บ่ครับ
เขายังไม่พร้อม
โอเคครับ <laughs> มาปั่นข้าวให้ลูกสาวก่อนครับ
นั่นพ่อ
โพ่งนมตัวลูกโอ้ นมตรง
<laughs>
ผักเถอะ
<laughs>
พวงนมนี่
ละสรรหามองแข็งๆย่างซะก่อนพี่น้อง มาฮอดแล้วก็เลยเอาเสื้อตู้เย็นไว้ซะก่อนครับ ตอนเทงวางกันยังได้เอ็ดกินครับ มองหน้านี้นะน่าจะ
นี่บ่ครับพ่อครับนี่ครับ
จังหวะแล้วพอมองหน้านี้แล้วเนาะ
อืม
ฮู้ แล้วมีได้แบ่งให้พี่น้องไปปิ้งนำบ่ หลายปานนี่
เพิ่นให้มาซื่อๆนี่บ่ครับ
แม่นลูก
โอ้ เพิ่น
ย่างโผงนม
เพิ่นคือใจดีแท้เนาะครับเนาะ
โอ้ยเพิ่นใจดีประจำได้ลูก สีนรักฟาร์มเฮาไปเอายามเลิกกะมีเคยผิดหวัง มองเลยปิดตาแสบเพิ่นกะจัดคือขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าของเคียงสีโนรักฟาร์มครับ ซ้ำนี่นาบ่ลูกมีนาเด้อเนาะ
ครับพ่อครับ
สุดเตาพอดีนะ
ช่วงนี้นายฮ้อยก็สิต้องระวังตัวจักหน่อยเนาะครับ
ประมาณนี้นะ
เพราะว่าอยู่แถวกาฬสินธุ์มีข่าว <laughs> มีข่าวฆาตกรรมครับผมโอ้ตาย้านคัก
มีอย่า มีอย่าเว้าพี่น้องเอ้ย เอาไปกับเป็ดตะนาย
<laughs> คนเรามันฆ่ากันได้ง่ายคักขนาดนี้เลยบ่ครับ
ก็มีเข้าใจคือเดียว
อืม เบิ่งครับ
นี่พี่น้อง
อืม
สีบางๆเนาะยังสุกไว เส้นความหนาประมาณเส้นนึงนี่แหละครับพี่น้อง สุกไว อืม พี่น้องเอ้ย มันมีล้นเตาบ่ เอาอีก พอแล้วล่ะมานี่แม่นน้อยได้เนาะสำนี้ เอาจากเป่งก่อน <laughs> มันละล้นเตาครับพี่น้อง
ครับ อันนี้เป็นเพียสครับผม
เพอ่อนครับพี่น้องเดี๋ยวเราไป เฮ็ด ลูกเอาไปต้มไปอันเอเธอมันสุกซะก่อนครับพี่น้องนะ
เติมน้ำออกจักหน่อยบ่ครับพ่อ
มีต้องเติมก็ได้ลูก มันหลายอยู่
อืม ครับ
ส่วนไส้อ่อนนี่พ่อก็ละย่างกินคือเดียว
ครับ
ย่างขมๆหอมๆแซ่บๆ
บ้านพ่อน้อยกินเพียต้องกินสุกครับผม จั่งแบบสำบายใจกับสำบายท้องครับผม โอ้โอ้ไฟอ่อนๆจักหน่อยครับหอมๆอันนี้แม่นหยังน้อนี่เนาะ โอ้อาหารว่างครับผม กินไปก่อน โอ้หอม
อันนี้ซอยเบอร์มะนาวเด้อครับพี่น้องแล้วปรุงแจ่วไว้ซะก่อนคือย่างสุกออกมาแล้วซอยได้กินเลยครับพี่น้อง เทต้มสุกมาแล้วก็เรามาเอ็ดแจ่วขมเด้อครับพี่น้องบาดนี้
แต่เห็นพอใส่เสียตัวนี้แล้วนึกว่าแต่เสียต่ำ
<laughs> มันคล้ายๆเดียวบ่ลูก
<laughs> ครับ ว่าเป็นตัวเดียวกันเลยเหรอไปครับ
เดี๋ยว ใส่บ่ซื้อเฮือน ลูกสาวซื้อเฮอเซอ ฮะ
โอ้หอมใบบักนาวน้อยคักขนาดเลยครับ
แจ่วโคข้าวโคลงไปบาดนี้ เฮ็ดแจ่วขมไว้ก่อนครับพี่น้องไว้ หาผู้มักขมก็แล้วได้จิ้มได้ไปเลย แซ่บตัว ข้าวโคจักหน่อยก่อน โอ้ยพอเชื่อครบแล้วบ่ยังเหลือน้ำปลาเนาะ หามีขมยังเราบีมาเสิร์ฟเด้อครับพี่น้อง ซิมเบิ่งจักก่อนเพราะมันเพอ่อนอยู่น่าจะขมอยู่น่าสนะ
อืม
ปรุงแจ่วเพครับพี่น้องแจ่วเพขมๆไว้ก่อน มาเป็นตาแซ่บอยู่ได้ล่ะ อ่ะพักลงก่อนไป มื้อนี้มีแต่อัน หอมโบหอมแบ่งกับอันเบอร์มะนาวครับพี่น้อง ผักชีหอมได้มาต้นนึงจักไปสิเหลือมันยายปางเอ็ดกินแล้วล่ะ <laughs> ช่วงนี้ผักชีหอมมันแพงครับพี่น้องเพิ่นก็เอาแนบมาด้ามต้นด้ามเผิดบันเทิบประเทศกับข้าวแนวอื่นหมดไปเสียเอา ขาดผักชีหอมผักเถิมก็แปดสิบบาทได้กินสองเทื่อบ่ บงล้ำเบิดเอามาตั้งไว้นี่โอ้ วันนี้มันยามมัน
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเราได้ครับพี่น้องบัดนี้
ต้องเฮ็ดแจ่วก่อนเพราะว่าเนื้อมันแป๊บเดียวมันสุกครับผม
เราได้มักเนื้อบัดนี้ มีโพงนมพร้อมเด้อพี่น้อง เหลือบักหลายว่าละปันพี่น้องเมื่อกินน้ำผู้เพิ่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยนี่ ย่างเอาเฉพาะพ่อกินนี่แหละครับนี่นี่ก็มีน้อยเด้เกือบสองโล
ปาด โอ้โห
อ่ะสูรส หมายมันจะ
พ่อจะเอาสูตรใดนี่ครับ
สองซ้อนเลยหนุมานคุกฝุ่นแล้วลูกมันนี่
อ๋อหนุมานของคุณ
คิด คิดไว้แล้ว
อ๋อครับ
เสือเกลือกันเด้อ เสือน้ำปลาน้ำจังไหม
อืมน้ำปลาน้ำหอมครับ
เออ ทำได้ความหอมน้ำปลาน้ำจังไหมก่อน มีกาเค็มหรือมะ
ซอสหอยน้ำบ่ครับพ่อครับ
จะมีเสื้อก็ได้ดอกลูกเอาสูตรของพ่อนี่นะพ่อมีค่อยถนัดก็ได้
ครับ
เขียวโคครับพี่น้องนี่ เสือหลายแม่บ้านเพิ่นก็
อ๋อใส่น้ำปลาให้มันแบบแจ่วหยังมันติดเนื้อจักหน่อยครับ
นี่ข้าวโคเด้อพี่น้องสะเลาซื้อเลยแล้วนี่
เฮ็ดเฮ็ดเมนูนี้ยามใดนี่
นี่
คันแม่นเสือนี่คิดคิดคิดพ้อแต่อั่นไอ้เมฆกับน้องปุ๋ยครับผม
<laughs> มาเด้อเมฆเอ้ยปุ๋ยเอ้ย แซ่บๆมันพอเด้อ เอฟซีทุกคนทุกท่านละครับ แฟนผงขยักกันนะ พันให้มันเฮากันเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นของเฮากัน อย่างแซ่บๆมันถ้ามันแซ่บๆเดียวเด้อครับ หมักเรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้องนี่ มื้อนี้โพงนมคุกฝุ่น
<laughs>
กับมันเนื้อริ้วครับ เนื้อริ้วเนื้อดูคางแต่ว่าเราเอาเนื้อดูคางก่อนเด้อพี่น้อง ย่างเนื้อเนื้อดูคางซะก่อนเพราะว่าโพงนมมันจะมีความมัน หลายกว่าเนื้อริ้ว กะว่าไฟอ่อนๆอย่างเราเฮา
อ๋อ แม่นอีหลีครับพ่อครับ
แต่ว่าไฟแห้งเขาต้องจัดแต่ตัวนี้ซะก่อน
คันจั่งซี้นี่ไฟลุกบึ้มๆเลยครับ
แต่ก็มีแห้งก็ดอกก็กะว่าไฟกลางๆพอดี
ครับ
โอ้ แต่ เนื้อริ้วนี่ก็เต็มเตานี่เนาะ
ครับ
อืม ทีทีทีก็ได้เดี๋ยวมันก็หดเอา
สุกแหน่บ่สุกแหน่ก็กินได้ดอกเนาะครับ
เออพอย่างน้ำตกเนาะ
ครับ
เต็มเตาอ่ะยากน้องเอ้ย
อืมถ้าขนาดถ้าขนาดเนื้อริ้วก็มีความมันเลยครับนะครับ
ถึงหลาย หลายปานนี้บ่นี่
โอ้
มันเลย
พู้นน่ะครับพอไฟขึ้นแล้ว
พอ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  โอ้ ว่ามันไฟค่อยๆลักแหงเลย
เตานี่มันคักขนาดครับพ่อ
มันมีความ
โฮง
เออ
หม
มันผมมันโหงดี
ครับ
ไฟโหงไฟเฮิงพี่น้องไง
พู้นน่ะ
เราได้พลิกเรื่อยๆแหละครับพี่น้องเผลอไม่ได้ กันพลิกแล้วมันก็เออ มันก็ยาย่อยยายา
โอ้ถือว่าได้งามเลยครับพ่อครับ
อืม มองเลยไฟลุกจะดำจักหน่อยอยู่กับพี่น้องเนาะเป็นเพิร์ดแซ่บคือเก่านะ
ครับ
กินแบบลูกทุ่ง
กินแบบบ้านๆ
อืม
เบิ่งนะครับสากสากข้าวคั่วสากแจ่วติดนำนี่โอ้ยยำยำนี่มัน
ได้ได้ยกไว้นำครับพี่น้องว่ามันไฟค่อยอยู่ไฟกลางๆอยู่แต่ว่ามันหักมันมีความมันเนาะ กินไหล
<laughs> เปลี่ยนทิศทางไปเรื่อยๆ
เออ ไหลนึงลุกหันไหลนึงเสือ เอากระซาบมาด้วย เอาเนี่ยมาเสือได้แล้วเนาะ โอ้ครับครับครับฮะ เอาออกไปนำพี่น้อง ตอนเลยซุกแล้วก็ออกไปนำ โอ้ มันสดๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
มาแซ่บๆเดี๋ยวนะครับย่างเนื้อริ้วมือนี้ นี่โพงนมลงไปแล้วเด้อพี่น้องบ้านนี่
ปาด
โพงนมโพงนม ไปแล้วลูกเสียจะเกิดพี่น้อง
<laughs>
ของมันของแซ่บของแซ่บของมันนะกี่รอบนึงยังละเมิดเลย
ครับผม
เต็มเตาก่อน
นะครับทีมงานที่สมงัวกำลัง พักกินข้าวครับผม
ครับ เอฟ ซี พ่อน้อยซอยเดิมทั้งหลาย มื้อนี้น่ะ ว่าสิ
ซอย
เฮ็ดเนื้อย่างเนื้อเนื้อย่าง
เนื้อย่าง
สู่พี่น้อง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอยู่บ่ครับในสำคัญครับ
แฟน พอดีอุ่นๆพอดีอุ่นๆครับมื้อนี้
อ๋อ จัดเลยครับผม
เรื่องเงิน ชิ้นย่างชิ้นแห้งนี่ยกให้พ่อน้อยซอยเดิมเลยครับต้นตำรับเลยล่ะนี่นะ
<laughs> อันนี้สูตรหนุมานคลุกฝุ่นครับ
แม่นเมนูใหม่มื้อนี้เอาแบบสุก
ครับ
มื้อแต่เก่าเราก็กินแต่อาหารสิงโตเนาะ
ครับ <laughs> มื้อนี้กินอันกินอาหารหยังครับนี่ครับผม
มื้อนี้เอาแบบ มื้อนี้กินอาหารสุกลองเบิ่ง
<laughs>
เออแล้วก็แม่ปัญหา <laughs> คนนั้นลูกติดโต
อยากฟองนมไฟขึ้นคักเลยครับ
อืม ของแซ่บของ
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
เบิ่งครับ
อื้อหือ
ฉ่ำๆเนาะครับเนาะ
นั่นน่ะ
ว่าน่ะ <laughs> มักใส่แจ่วขั่ว
น่ะเบิ่งเว้ย
ครับ
มึงเอาพี่น้องเด้
แม่สัมพันธ์บ่ แม่สัมพันธ์เอาให้จักคำหนะครับเพราะว่ายังบ่ทันได้ชิมแจ่วอยู่ครับบ่รู้ว่า
แม่นบ่
เออซิมแก้วเฮ้ยเนี่ยเอา
จาง
อืมแม่นบ่
ขั้นมันจางก็ได้เสื้อน้ำฝา
ครับผม นี่ครับแจ่ว
ถ้าเธอมันจางมันเข้มเนาะ
เออแม่นแม่นแม่นซิมเฮ้ยเนี่ย
ครับผม จัดเลยครับผม
ขั้นมีขมกับบีมีอยู่เด้อเอา ของแท้เลยเด้
บ้าเดี๋ยวเบิ่งอยู่ในถ้วยว่ามัน บ่ได้ซีมเบิ่งก็ว่ามันเป็นตาคักแล้วล่ะ
<laughs> เบิ่งแต่หน้าตาแล้วก็มันคักแซ่บแล้วว่าติครับ
แม่น เอา
ไปหาพันมาซื้อกิน มันก็ผม ของกัน
อืม ได้การแล้วลุงหน่อย
ได้การ
พอดีบอก
แม่นขมพอดีพอดีเลยครับสิเลยครับพี่น้อง
พี่น้องเลย
ป๊าดคือเป็นตาแซ่บแท้ครับพ่อครับ
ย่างพวงนม ไฟสะดุ้งเลยเนี่ย
โอ้ย
ได้การแล้วล่ะพี่น้องนี่
ครับผม
เออ นี่แนวย่างทำกระดอน
ครับ
ได้การแล้วนี่
อี
โอเคละ อันนี้เสนอริ้วครับพี่น้อง ตอนนี้เอามาข้างนี้กันนะ
กินวัดตรงไหนเจียว
นี่นะ
ครับพงนมลงลงจากเตาใหม่ๆเลยครับ
แม่นพุ่นน่ะ
เอ้
เออ
ย
มาเด้อพี่น้องเลย
อันนี้ต้องกินตอนร้อนเดะครับ คันห่ามันมันเซาร้อนแล้วมันสิเป็น
แม่น มันสิเป็นไขมันหลาย
ครับ <laughs> ต้องต้องฟ้าวกินครับผมต้องต้องฟ้าวมานั่งกินเลยครับ
กินตอนร้อนๆนี่คัก แม่น พุ่นน่ะเบิ่งเอาพี่น้องพุ่นน่ะ
แม่สัมพันธ์เอาจักคำแหน่ครับ จัดจัดจัดครับผม
เอา
ภาพสองเลยครับ
ภาพสองบ่
ครับผม
แม่นบ่ล่ะ
<laughs> เอาตามเอาตามสเต็ปเลยก็ได้ครับ นี่ครับ
เบิ่งลองเบิ่งก่อนอย่างพวงนมนี่นะ
อย่างผงนม โอ้ย โอ้ย
อืมยำคุดุดคุดุดดังคุดุดคุดุด
กุดๆเลย
คือบี
แซ่บบ่ครับ โอ้โฮ
สุดยอดเลย โอ้แล้วเลือแจ่วอยู่แบบเต็มมือเลย
หลงต้น
ยำได้อยู่ใหญ่ ต้นใหญ่บ่
นี่ครับตอนน้อยตอนใหญ่จั่งซี้
นี่แหละมันมันนิ่มอยู่
ได้ ครับ
โอ้พอดีเป็นห้องไปเลยก็
นี่มันพลอยอยู่
น้ำตก
เรียนไหม
มาก ตอนใหญ่ๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อ นั่นน่ะ
อืม
โอ
สเต็ก
้ จ้ะ
สเต็กสเต็ก
เด้อโทษเด้อ แซ่บบ่ครับ
แซ่บจ้ะ มาเด้อจ้าพี่น้องแซ่บเถอะเด้
ครับ
มาเด้อพี่น้อยเอ้ย
ตอนนี้คือเป็นตาแซ่บแล้วครับผม
ห่อเบอร์ตองเด้อ เออห่อเบอร์ตองบ้านเนี่ย
เอามาตองหอมเนาะ
เออ ปิ้งเลยห่อเบอร์ตองปิ้งนั้น ไปกินที่ตัว ของต้อง
<laughs>
บ่เลย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอาขี้ข้านออกกันสิขี้บ่
แจ่วกะแจ่วกะแซ่บ
มาเด้อกอบ
เฮิรนเลย
มีอันไอ้น้อยไอ้น้อยค่อยเบิ่งอันนั้นนะเขาว่ามีให้
เป็นไงครับผมแก้วครับ
แซ่บคมดีขนาด
มันติดติดตะแกรงนะใช้อันนั้นบอก
สองตอนสุดท้ายบ่ครับพ่อครับ
เอาเจ้าก็
เออสองตอนนี้ก่อน
เออย่าง
โอ้ย
ตอนนี้มันหนาจังน้อยพอปาดปวนหมูปาดมาโอ้ตอนนี้ได้แล้วล่ะพี่น้อง
อืมพอไปได้อยู่ สายนี่กับแข็งจักหน่อยบอกสายมันมัน
เออพี่น้องย่างโค้งนุ่มเนี่ย
โอ้แซ่บแซ่บ
ไปลุก
ไปเรื่อยๆกินไปกินไป
หอมก็หอม
ดังแขกดังแขกนะครับเนี่ย ไม่แสงครับจัด
น้ำมัน น้ำมันเยิ้ม
จัดให้ยักช็อตจัดให้ยักคำนะครับผม
ๆอืมมา
อ่าซาซาเลยครับผม
จ้าเอา
ซาซาเลยครับ
เอา คือหอนจ้ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย
เที่มากินอะไรอยากกินเอามือ
โอ้กับแจ่วแซ่บๆจ้ะอืม
น้อยเกลียวด้วยเหรอ
ครับ
มันจ้ะแซ่บ
โอ้
เพดานเนี่ยว่าตืดลืดเลย
โอ้
แต่เก้าเนาะปิ้งนี่เพื่อตะเกียนี่
มันมัน
ปิ้งมันแล้วก็มา
พระเลยนะของห้องเลยนะ
เอาน้ำปลาห้อย
ลาวนมเหรอ
ตำ บาลานกระสอน
พวงนมพวงนม
ลาวนมวัวพวงนมพวงนม
คือมี คือมีเป็นผ้าเป็น
มีแต่มองเป็นแต่แสบมาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมาแซ่บๆเดียวเด้อนี่ย่างโพงนม นี่แหละพี่น้อง ย่างมาใหม่ๆมันมาดฮ้อนๆนี่แหละ เกี่ยวเรียกผมแซ่บๆ
เนี่ยปัง เอาร้าน ยังไม่
อืม
ตั้งงานประชื่อสองได้ประจำ
มันหอมแซ่บพี่น้อง แนวนี้เลยมาเด้อครับทุกคนทุกท่าน
ตอนเลยวะ
ต้องหา
เป็นเนื้อริ้วครับพี่น้อง
ผมเลยแซ่บไหมวะ
นี่พี่น้องแซ่บๆเดี๋ยวเด้อ ทั้งมันทั้งหอมทั้งแซ่บ สุดยอดพี่น้องมาเด้อครับ
อะไรนะครับ
มันต้องทอด
อันโป่งนมเนี่ยประมาณ
หั่นไป
เดี๋ยวเรา
แล้วก็
แบ่งเพิ่มไปทอดมาแล้วทอดทั้งหลายย่างก็ได้
นี่ไอ้น้อยทอดทอดเอาน้ำมันมันอ่อน มันละมันละกรอบ
เด้อมันไอ้สำลิดเอ้ย นี่บ่มาข่อยนั่งแท่นเหรอเด้
สวัสดีครับ
นั่งแท่นดีแหละเด้
สวัสดีแทนพ่อใหญ่สำลิดพระเอก
จามแล้วแม่
ว่าว่ามีแม่เนี่ยคือข้าไปหรือว่าจะนั่งแทน
มันเลยเสียละ
มาเด้อเมกเอ้ยมาเด้อพ่อใหญ่ปุ้ยเอ้ย
แซ่บ
พ่อใหญ่รุ่นเอ้ย
ปังเอาหวาน
อ๋อปีนี้ก็กินข้าวเจ้าครับ
เป็นหยังของเจ้า
โอ้เจ้านี่มีเมดบ่ เราเสียดายเขาเจ้า
ถึงมันนี่จะอิ่มพอดี
โอ้มันนี่ไม่ได้ไม่ได้จงแบบสดๆเธอจูบนำเอา
เริ่ม
ย่างสดนะเมื่อหน้าเอาใหม่เนาะ
มันมีกินซุก
อันนี้กินแบบซุกๆสบาย
ห้ามกินสุกๆดิบๆสุกก็คือสุกไปเลย ห้ามสุกดิบหรอก
อันนี้คือสีพลอย
เอาทอดเอาทอดแล้วไหมน้ำมันมันออกเลย
อ๋อ
แล้วมันละกรอบ มันกลมลง
ใครมาทอดแคบหมู
นั่นแหละ มันละรีดมันออกไปเลย
เจ็บพักวันนี้แล้วเนาะเอา
อืม ไม่เดี๋ยวแต่เฮิงแล้วเดี๋ยว
ว่าเขากิน
ตะเข้าตะคุ้น
มันเย็นแล้วมันก็ละเป็น
มันเย็นมันละกล้าม
ตะคุ้นมัก
ตรงน้ำร้อนเลยมันคน โละลงไปบ่
คันนี้ก็น่าจะเป็นไข่ขึ้นตาม
แก้วแบ่งเลย
เอาเลย
หลัง
ยังอยู่
สี่ลุมนึงเนาะ
จิ้มเหมือนจิ้มหลายไม่ได้
โอ้
ยังติดมืออยู่
แซ่บพอดี
มึงไม่ได้เสื้อดีได้ป่ะแม่มีแต่เฟอ่อนเลย
ดูนี่ก็ได้รสชาติแล้ว
เริ่มจะขึ้นเพดานเลย
ผมมันกินอันใบส้มพอคือ หมดเลย
เพราะว่านี้เราก็ คลุก เครื่องละ
ก็เลยอย่างแซ่บออกมาแล้วพี่น้องเลย มาเด้อมาแซ่บๆน้ำเดียว
อืม แม่มุกนี่
มันกินเต่าคำหน่อย แซ่บเนาะ
เอาอยู่บรรลุเหรอ
เบา
รอก็รอน้อยๆเนาะ
ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ มื้อนี้ยางโขมโนโขงหนุ่มถึงเนื้อริ้วครับ หนุมานคุกฝุ่นจังหน่อยโอ้ยแซ่บครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม มาเด้อมาแซ่บๆเดียวครับ
แซ่บมีแซ่บกินฮอตเตอร์ของ
แซ่บแซ่บ